ทรูวิชั่นนาวขอนำคุณผู้ชมไปติดตามการถ่ายทอดสดนะครับศึกฟุตซอล MEA ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ครับที่สนามห้องเย็นท่าข้ามสนามชัยจังหวัดสมุทรสาครนะครับห้องเย็นท่าข้าม เจ้าบ้านครับรับการมาเยือนของฟุตซอลการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม นะครับ ในส่วนของทีมผู้บรรยายครับคุณดรงฤทธิ์ศรีวรเรียงและผมสรุตวิทูนิชครับพาท่ามาสนุกแล้วครับ
<chuckles>
อ่าแล้วเกมเริ่ม ท่าเรือครับกับห้องเย็นท่าข้ามครับเริ่มเกมมาแล้วกาเบรียลครับซาเลสเจ็ดสิบเจ็ดวันนี้ลงมาเกมเพิ่งจะเล่นมาสี่นาทีกว่าเท่านั้นเองนะครับ ฟาบิซิโอไหลขึ้นกลับมายิงเลยครับมาข้ามคานออกไปกับพีรพัฒน์
โอ้โห
อ้าวยังไม่ทันเล่นนะความกันโอ้โห บอลตกซัดข้ามคานโอ้ย
โอ้โห
ว่าจังหวะยิงจังหวะนี้ของสราวุธครับแต่ว่าคู่ประกบเนี่ยกองอยู่ครับผู้เล่นท่าเรือ กระดกต่อมาตรงกลางหวดทิ้งไปได้อ้าวบอลไม่ออกเกี่ยวโอ้โห
อื้อหือ
งัดขาลอยเลยเหลืองมาอีกแล้วครับแล้วนี่เหลืองไปแล้วนะครับทีนี้แดงนะครับเหลืองสองนะครับ
อ่า เหลืองที่สองครับ วีรพัฒน์เฉลิมภัทรกุลครับ
ถ้าวันนี้เก็บท่าเรือได้นะครับ
อืม
ดูจังหวะนี้ครับโอ้ก็
อือหื อ
แหมก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับพีรพัฒน์ที่โดนอัดเข้ามาครับโดยวีรพัฒน์เนี่ยครับ
อื้อหือยาก
ยังไม่ผ่านสองนาทีนี่ครับผู้เล่นเอาฟรีแค่สามนะครับ แล้วดูครับท่าข้ามกดดันในกดดันหลอกมาสวยครับแทงมาโล่งโล่งยิงโอ้โหติดอิทธิชาวภาพันธ์ครับ
โอ้โห
มาลูกยิงลูกนี้ไม่ได้ครับ
โอกาส โอกาสยิงหนึ่งครั้งแล้วก็จ่ายแล้วไม่ได้จบ
กับหลังไปเบิร์นลูกนี้ดักได้ บอลมาสรศักดิ์ให้เอาแล้วทะลุมาตัวตัวยิงโอ้โหติดเซฟหรือเปล่าติดเซฟนิดนึงครับได้เตะมุมครับโอ้ยกาเบรียลซาเลส
อื้อหือ balance ร่างกายดีนะครับ คือมันก้ำกึ่งว่าจะออกมานอกกรอบหรือไม่ฮะ แต่ว่าที่โดนเนี่ยโดนลำตัวนะครับ ไม่ได้โดนแขน
แทงไปครับจังหวะของอนันตชัยแล้วจะสวนเสียบไม่อยู่แตะหนีมาหาเหลี่ยมยิงติดบล็อกโอ้โหอิทธิชานอนงัดกันอยู่ยิงอีกทีออกข้างโอ้โหไม่เข้าครับว่ายังไม่นำครับ
โอ้โห
โอ้โหดูครับ จังหวะของอนันตชัย
ยิงไปติดบล็อกนะฮะ
ก็เก็บมือเข้ามา มันก็เป็นธรรมชาติครับเนี่ยครับ
ครับ
อ่ะแต่ว่าดูที่ผู้ตัดสินดีกว่าครับปล่อยให้ผู้ตัดสินพิจารณาไปครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอกันครับกับ วี เอส จังหวะนี้ของทางเจ้าบ้านครับห้องเย็นท่าข้าม ลูกยิงของอมรินทร์เอกาพันธ์
หรือว่าโหวตกันเข้ามาได้ทางเพจของ True Vision
<laughs> จุดโทษครับ
โอ้โห ให้ครับ ตอนนี้นี่เฮลั่นเลยครับ แฟนเจ้าถิ่น
ฟาบิซิโอเรียบร้อยครับโอ้โหเจ้าถิ่นขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
<laughs> ดูครับ จุดเริ่มต้นของประตูมาแล้วนะครับนะครับโอ้ อัดเต็มข้อ
โอ้โห
ไม่ต้องเน้นทิศทางมากฮะเอาแรงพุ่งเข้าใส่เลยฮะ
ครับ เสียงเฮนี่ดังไปถึงคลองห้าเลยนะครับ
<laughs> โอ้โห นี่ฮะ
สู้ได้ครับ ทิ้งยามาอ้าวดึงสวยตัวตัวโอ้โหยิงไปไหนครับ
โอ้โห
ว่าบิลลี่
สองครั้งครับเกือบจะทำให้ทีมนำพักอกดีแปะ
บอลคืนย้อนมา คณิสรเปิดยาว
โอ้
อ้าวโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างครับบอลตกมาจิ้มเข้าไปเลยครับ
โอ้โห โอ้ณรงค์ศักดิ์บังไม่ดีนะครับตรงนี้
กาดจริงๆ
นี่ครับจากผู้รักษาประตูนะครับเปิดยาวมาครับแล้วบอลมันม้วนข้ามมาเหมือนจะไม่โดนด้วย
โอนโกหรือเปล่า
โอนโก ณรงค์ศักดิ์ ดูครับณรงค์ศักดิ์บังบังแล้วบอลโดนเข่าครับโอ้โห หัวเข่าของณรงค์ศักดิ์ครับ
ท่าเรือครับได้บอลอ่ะจบครึ่งแรกครับ
มีใบแดงเกิดขึ้นนะครับวีรพัฒน์นี่โดนใบแดงไปครับช่วงกลางครึ่งแรก
เตะมุมจังหวะนี้ท่าเรือโรยโรยมายิงโอ้โหสองหนึ่งท่าเรือขึ้นนำครับมากอสวินิซิอุส
โอ้โห ยิงดีสุดๆครับเด็ดขาดมากครับซ้ายของมาร์กอสวินิซิอุส กะน้ำหนักทิศทางนี่คือเน้นเลยนะครับไม่ได้ยิงแรงที่สุดนะครับแต่ว่า แปรครับแปรควบคุมทิศทางครับเข้าเสาไกลไปเลยครับ
ที่ได้แล้วก็จะสวนขึ้นมาครับทางด้านของท่าเรือไต่เส้นมางัดกันเอาคืนกลับมา อมรินทร์อมรินทร์ไปได้เหมือนกันไหลไหมลงโลกยิงโอ้โหเซฟได้ครับลูกยิงอธิพงศ์
แล้วก็เปลี่ยนลงมานี่ก็ยังเหนียวพอกันนะครับ โอ้โหณัฐพงศ์นี่ครับโอ้โหเหมือนบอลจะ
เอ้าจ่ายพลาดเองครับแล้วโอ้โห
อืม
ซัดลูกที่ห่างเยอะสุทธิพรให้มา ดึงจะลุยไปอธิพงศ์พลิกได้ยิงเอาเข้าโอ้โหเสมอสองสองเอาแหละครับ ห้องเย็นท่าข้ามกลับมาแล้วครับ
โอ้โห ไม่ยอมครับ เฮลั่นสนั่นเลยครับตอนนี้
แม่
โอ้ดึงจังหวะหาช่องแล้วกดด้วยซ้ายโอ้โหเสียบมุมเลยนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้เป็นจังหวะที่จะแจ้งฮะแต่ว่าอธิพงศ์นี่ หาโอกาสให้ตัวเองได้เก่งมากนะครับหมุนจนเจอลูกอีกแล้ว
เปิดมาโล่งๆโอ้โห
โอ้โอ้โห
ไม่ได้อีกครับอะไรจะขนาดนั้นวันนี้ครับ โอ้โห
อ่า ณัฐพงศ์ครับโอ้โหลูกนี้
ท่าเรือครับ ทิ้งยามาโดนดักได้ท่าข้ามพลิกมาถึงไหมเกี่ยวได้ยิงติดเซฟซ้ำอีกทีเรียบร้อยไม่ได้เซฟอีกทีโอ้โหสองทีไม่ได้แล้วท่าเรือสวนท่าเรือจะสวนโอ้โหฟาบิซิโอ
อือหือ โอ้ โอ้โห
ท่าเรือให้มาอนันตชัยหลุดไปเองครับโอ้โห
โอ้โหดูครับอับโชคไปหน่อยนะครับ
แล้วมาอีกครับอธิพงศ์ครับลุยขึ้นมายัดลูกนี้ชาร์จโอ้โหก็ไม่ได้ครับห้องเย็นท่าข้าม
โอ้โห แม่โอกาสทองเลยนะครับ แล้วจวนไปเจียนมาท่าเรือรอดไปได้ยังไงครับโอ้โหไม่เสียประตูครับ นี่ครับตรงนี้นี่ก็น่าได้นะครับจังหวะแรกของอมรินทร์แล้วก็ฟาบริซิโอครับยิงแล้วยิงอีกก็ไม่เข้าอีกนะครับ สุดท้ายนี่อมรินทร์ก็มีโอกาสอีกทีก็ไม่ได้อีก
ดูครับสองทีของชัยวัฒน์จำกระจ่างที่ยืนขวางไว้
แล้วก็ นี่ครับโอ้โห
<laughs> จริงๆเนี่ยบรรยากาศตรงนี้จบ สองสอง นี่ถือว่าโอเคเลยนะ
สมานฉันท์โอ้ยไม่สมานแล้ว
สมานเจ้า ไม่สมานฉันเลยยิงเข้าไปเลยครับบิลลี่
โอ้วันนี้ที่พลาดโอกาสทองไปเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้เขามีโอกาสจะกลายเป็นฮีโร่ครับ
โอ้โหกำลังจะพูดว่ามันเงียบๆอยู่ไม่มีอะไรที่ไหนได้บิลลี่ยัดลูกนี้
เล็งหาช่อง ยิงผ่านเข้าไปบอลเรียดนะครับหมดสิทธิ์จริงๆครับลูกนี้ โอ้ณัฐพงศ์บอกว่าไม่ไหวครับมันเข้ามุมแล้วโคนเสาเลยนะครับ
หาไม่มีใคร เปิดมาดึงช้าเลยครับโอ้ไม่เอาครับโอ้จบเกมครับท่าข้ามทำได้ครับ
โอ้โห โอ้โหชนะสามประตูต่อสองครับลดช่องว่างจากเจ็ดครับเหลือสี่คะแนนครับในการลุ้นแชมป์ในช่วงสี่นัดที่เหลือนะครับ